สวัสดีวันนี้เรามาดู
เอานี่เห็นนายอยากไปดูอควาเรียมไม่ใช่เหรอ
ว้าว สุดยอดไปเลย ถ้ากลับมาแล้วเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมนะ
ฉันมีสองใบ
อย่างนี้นายก็เข้าไปดูได้สองรอบนะสิ
ไอ้บ้าไทยเอ้ย
ฮะ
เปล่าไม่มีอะไร
พี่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 ไปคาเฟ่ที่เปิดใหม่กันไหมอะ
ฮะ แล้วมีใครไปบ้างล่ะ
ตอนนี้ก็มีฉันพี่เกาหลีเหนือเกาหลีใต้สี่คน
อย่ามาทำหน้าละลื่นใส่นะเฟ้ย
พงศาวดีออมแอลสยามค่ะ
มามามาให้ฉันกอดก่อนสิสยาม
ออกไปไกลๆหน้าฉันเลยนะเว้ย บอกแล้วไงว่าฉันเป็นผู้ชายนะ
น่ารักก็พอแล้วป่ะ
ไทย ดึงนี่ขึ้นลูก ตรงนี้ตรงนี้
เจอ เฮ้อไอเด็กดื้อเอ้ย น้ำลายยืดหมดแล้ว เออเอออยู่ๆความดันก็ขึ้น
ปู่ฮะมากินแก้วมังกรกันฮะ
โอ้กินไม่เป็นนะ
ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมปอกเปลือกให้
งั้นก็เอาเม็ดออกให้ปู่ด้วยนะ
โอ้โห ไก่นี่อร่อยมากๆเลยล่ะ
ดีใจที่อิตาลีชอบนะ นี่เป็นสูตรดัดแปลงมาจากพ่อนะ
เอาแล้วว่าแต่ใช้อะไรทำหรอเนื้อนุ่มมากเลยอะ
เหมียวเหมียว
พี่
นี่นายจะไม่กินไก่อบโยเกิร์ตของโปรดนายจริงๆเหรอ
ไม่เอา ผมจะเป็นมังสวิรัติ
หลังจากนั้นอิตาลีก็ไม่กล้ากินเนื้อสัตว์เลย1 อาทิตย์
แม่ ดูดิ แคนมันทำผมผื่นขึ้นหมดเลยอะ
ก็พี่เขาโยนหมวกผมลงไปในน้ำก่อนนี่
ผิดกันทั้งคู่นั่นล่ะ อย่าเกาสิ เดี๋ยวมันจะลามนะ
ก็มันคันนี่
ที่รักคุณช่วยหยิบคาราไมล์ให้หน่อยได้ไหม
โอเค ต่อมา ต่อจากนี้ก็หยุดเกาซะ
ที่รักนี่ดีแล้วใช่ไหม
ดีสิ นี่ก็1 อาทิตย์แล้วนะ ทำไมเจ้าถึงไม่พูดจากับข้าเลยล่ะ แม่นาง หรือว่าเจ้าเกลียดข้า พอข้าเดินเข้าไปใกล้เจ้า เจ้าก็ถอยหนี
เดี๋ยว เดี๋ยวสิ
ข้าแค่อยากจะพูดคุยกับเจ้า
นายท่านคนนี้แปลกจริงๆ
บูไนว่าไงไทย ทำไงดี ฉันพยายามฆ่าปลาตั้ง10 นาทีแล้ว มันยังไม่ตายเลยอะ
เอ๊ะ
ทำไมไม่ตายล่ะ
มีดแค่นั้นทำอะไรยันห้าเท้าข้าไม่ได้หรอกไอ้
เอ๊ะแล้วนายฆ่าด้วยวิธีอะไรเหรอ จับกดน้ำนะ
เอ๊ะ ก็สมควรแล้วล่ะที่มันไม่ตายนะ เอ๊ะทำไมเด็กๆตัวนิดเดียวเอง นี่แต่งแกล้งกันนะ ในสายตาของเด็ก
ช่วยด้วยพ่อจ๋า
ๆ นี่อาเซียน นายทำเด็กๆกลัวนะ เอ๊ะ เอ๊ะ แต่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
บ๊ายบายคลิปจบแล้ว